สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินทอดมันปลากรายนี่กินราดข้าวมาเลยนะจ๊ะนี่ทอดมัน ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากินกันเลย ทอดมันจินเอามาทอดเองนะจ๊ะนี่นี่ ทอดมันทอดมันทอดมัน มากินกันเลยพี่น้อง โอ้ย ซามสีดังนี่นะ จินบ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็แซ่บจินมักกินแบบนี้ กินกับข้าวสวย มื้อนี้มีข้าวสวย แซ่บมากเลย หอมหอม ทอดมันปลากราย มาแล้วจ้ากินข้าวนำกัน อร่อยมาก จินทอดเองเลย <laughs> ชิ้นใหญ่ๆเลย อร่อย หอมๆมันๆบ่ต้องใส่น้ำจิ้มแซ่บดี กินกับข้าวสวย หอมๆ มาเด้อจ้าผู้ใดท่านได้กินข้าว ทอดมันชามใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย นี่เลยกับข้าวสวย หุงข้าวร้อนๆ แล้วก็กินกับทอดมันนี่สุดยอดเลย กับข้าวง่ายๆนะจ๊ะเนาะ จินเอามาทอดเองนะจ๊ะ ทอดเองเลย ร้อนๆข้าวร้อนๆพี่น้องเอ๋ย นี่อย่างนี้เลย <laughs> กินบ่มักกินน้ำจิ้มนะจ๊ะ กินแบบเนี้ยแซ่บแล้ว กินกับข้าว มาเด้อจ้า แซ่บๆ หอมๆ ทอดมันปลากราย อร่อยอร่อยเลย <laughs> จินไปตลาดมา จินก็เลยซื้อมาทอด มาทอดเองเลยจ้ะนี่ ทอดใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย ข้าวสวยร้อนๆ เลย <laughs> นี่เลย น่ากินไหมล่ะคะ <laughs> นี่แหละจ้า กินง่ายๆ บางทีจินก็บ่ได้มีเวลานะ จินก็แบบเฮ็ดๆๆๆ ถ้าบางอย่างยากๆ จินก็บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าจินบ่มีเวลาเนาะจ้ะ บางเทื่อก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูย่างเนาะจ้ะ ง่ายๆ ถ้าจินมีเวลาหยังเนี่ย จินก็สิเฮ็ดคลิปแบบยากๆ แน่เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน มื้อนี้กินข้าวเจ้าข้าวสวยเด้อจ้าเด้อ <laughs> แล้วก็ทอดมัน อร่อยสุดๆ ข้าวสวยร้อนๆ แซ่บ ทอดมันอย่างหลายเลยพี่น้อง นะ โอ้ย อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปกินทอดมันปลากรายกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะจ๊ะเนาะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย